วันที่ 25 ครับคุณณรงค์เนาะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้าน ท่าปานโฮมตำบลนาทมอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมเนาะ ที่จะน้อมนำสมุนไพร36ชนิด ท้าทาย ร่างกายตัวเองโรคสโตรกแขนขาอ่อนแรงแบบตัวผมเองนะครับครูพรชัยก็ป่วยติดเตียงทั้งปีครับเดินไม่ได้นอนติดเตียงทั้งปีนะครับ ทุกวันนี้เหลือแต่วิ่งเร็วครับสามารถเคลื่อนไหวได้เนาะแล้วก็เบาหวานไม่ได้ตัดเท้าครับคุณณรงค์เบาหวานเคสนี้ต้องตัดเท้าทุกรายครับแล้วก็ทานยาโรงพยาบาลเยอะ โรคตามมาคือไตครับค่าไต 3.5 เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2568 ค่าไตปกติครับจากค่าไต 35 3.5 เดี๋ยวนี้ค่าไตปกติครับแล้วก็โรคหัวใจไม่ได้ยามาสักเม็ดนะครับทางที่ผมมีสิทธิ์จ่ายตรงนะครับราชการครูเนาะแล้วก็เบิกตรงจ่ายตรงได้แต่ทีนี้เราไม่ได้ยามาสักเม็ดเบาหวานก็ไม่ได้ยามาสักเม็ดครับเคสของผมนี่แล้วก็หัวใจไตเกาปอดอักเสบสะเก็ดเงินครับยังมีแรงขึ้นนะครับขนาดคุณลองทานด้วยน้ำเปล่าเนาะ ครับทานได้กี่วันแล้วครับ ประมาณ
2-3 วันแล้วครับ
2-3 วันนะครับ ซองเดียวนะครับทานด้วยน้ำเปล่า ก็ตอบโจทย์นะสำหรับโรคสโตรกข้อปฏิหารในพลังสดใสของเราต้องขอบคุณถ้าทานให้ทานด้วยน้ำร้อนนะครับแล้วก็สวมหมวกแบบผมนะครับเอาอาย บ้านเราเหลือบตาใส่อายมันนะ บ้านเราเหลือบที่11เทือเหลือบพี่11เทือเหลือบตรง11เทือตาแจ้งจังปัง กินมันนะ สูบเข้าไปสดใสใจออกใสแล้วก็อมไม่แก้เจ็บแขวครับผมอันนี้คือพลังสดใสของเราเป็นพลังที่มหัศจรรย์เป็นพลังจากพระเจ้าครับผมบางคนก็ขึ้นหิ้งบูชาผมก็สดใสเมตตาแทนโชครับศรัทธาเนาะเราก็เกิดปาฏิหาริย์ของเราเนี่ยขอให้คุณณรงค์วิ่งได้แล้วก็ได้บอกต่อชาวบ้านทั่วประเทศไทยไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถ้าดีอย่างนี้ถ้าดีแบบของตัวผมนี้คุณณรงค์ดีแล้วจะบอกต่อชาวบ้านไหมครับ ถ้าดีอย่างนี้การบอกต่อก็4กล่องเข้าบัญชีคุณณรงค์50 บาท4กล่องเข้าบัญชีคุณณรงค์50 บาท4กล่องไปที่ไหนก็ได้ตามหมู่บ้านเราตามอำเภอเราตามจังหวัดเราทั่วประเทศไทยเราเข้าบัญชีคุณณรงค์50 บาทครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีรู้จักญาติพี่น้องที่ไหนเราก็รีบไปบอกต่อเพราะว่าจะได้4กล่อง เข้ามาบัญชีเราครับหาเงินแบบง่ายๆด้วยมือถือเราครับให้ฟังเช้าฟังเย็นนะครับแล้วก็เงินเขาจะไม่ซ้ำนะครับเพราะว่าเราส่งต่อตามคลิปวิดีโอของเราตามผลลัพธ์ของผมนี่แหละผมก็เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ต้องไปขายที่ขายทางมารักษาตัวเองนะครับขายแต่สมุนไพรสดใสอย่างเดียวครับขอบคุณครับผู้นำคุณเก่งครับ